ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ชมความสวยงามของเจดีย์ทองนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ผมยืนอยู่ที่เจดีย์ทองครับ เจดีย์ทองก็ตั้งอยู่ที่ วัดเจดีย์ทองอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเจดีย์ทองที่ สันนิษฐานว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีนะครับเนาะ อายุเก่าแก่แล้วครับผม นี่ครับภายในบริเวณเจดีย์ทองก็จะเป็น รูปสระนะครับสระ น้ำครับพี่น้องครับ สระน้ำ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม นี่ครับโอ้งามๆครับพี่น้องนี่ครับ ข้างหน้าผมก็จะมี เสมานะครับเนาะทั้ง4ทิศครับในด้านที่หนึ่งครับผมเนี่ย รอบๆทั้ง ซ้ายมือผมก็จะมีรูปเจดีย์ครับนี่ครับ เจดีย์ทองนะครับนี่ครับ งามๆครับพี่น้อง นี่ครับรูป รอบๆบริเวณเจดีย์ องค์ใหญ่ครับในที่ยืนอยู่ตรงกลางนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เจดีย์ทองนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่าง รอบๆชม ความสวยงามของ เจดีย์ทองนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ครับ ที่สร้างมาตั้งแต่พุละ สมัยโบราณโบราณนั่นอายุ หลายร้อยปีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวามือผมก็จะเป็น รูปเจดีย์ทั้งหมดเลยครับผม นี่ครับ มุม เจดีย์ครับ นี่ครับ โอ้งามๆครับพี่น้อง เจดีย์ทองนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ตรงเจดีย์นี่ก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง นี่ครับ เสมารอบทั้ง4ทิศนะครับ นี่ครับเป็น เสมายุคสมัย รามัญครับพี่น้อง เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปเด้อพี่น้อง ประวัติความเป็นมาของเจดีย์ทองครับพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาชมความสวยงามของ เจดีย์ทองนะครับนะอยู่ ทั้งยอดทุนก็จะเป็น รูป เจดีย์ครับ แล้วก็มีลักษณะ ตกแต่งด้วย สีลวดลายต่างๆที่งดงามนะครับเนาะ นี่ครับเป็นเจดีย์ที่ คล้ายๆกับของพม่าครับเนาะที่มาสร้างขึ้นครับผมเป็น สมัยของรามัญครับพี่น้อง ที่สร้างขึ้นมา ย้อนยุคไปสมัยพุทธอยุธยาพุ่นนะพี่น้องนี่ครับ รอบเจดีย์ครับ โอ้ งามงามครับพี่น้องคุณนะ สูง ขนาดเลยครับ สีทองเหลืองอร่ามครับ นี่ครับ โอ้ ทั้งรอบนอกก็จะเป็น คลองน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องชม บริเวณของคลองน้ำครับนี่ครับ คลองน้ำรอบๆเบิดเลยครับพี่น้อง รอบทั้งเจดีย์เลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นฐาน เจดีย์รอบๆเพื่อนกันครับ นี่ครับรอบๆนอกรอบๆภายนอกบริเวณเจดีย์ครับนี่จะเป็น สระน้ำนะครับเนาะคลองน้ำครับที่สร้างขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับ รอบๆเจดีย์ทั้งหมดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพายางเลาะรอบสระเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับน้ำใสๆครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ตกแต่งได้สวยงามครับ นี่ครับเดี๋ยวภาพเบิ่งภาพมุมสูงเลยครับนี่ครับ รอบๆทางหน้าผมครับผมก็จะเป็นสะพานขาม มีทั้งหมด4ทิศเลยครับ นี่ครับภาพมุมไกลๆ ของรอบเจดีย์ทองนะครับเนาะอันนี้ครับ โอ้งามๆครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพายางมาเบิ่งฟังอีกฝั่งนี้ครับพี่น้อง นี่ครับริมสะพานนี่ครับ ก็จะ มีสะพานข้ามนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งซูมเบิ่งไกลๆครับของเจดีย์ครับงามๆครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ สวยงามดีครับผม ฟังทางนี้เนาะครับเนาะ ฟังด้านทิศตะวันออกครับผม ครับ รอบๆเจดีย์ก็จะเป็น สระครับผมนี่ครับมุม อีกมุมหนึ่งครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่อง Khom MueangUdon เด้อพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ช่อง Khom MueangUdon ครับผม ก้าวสู่ 1,000 คนติดตามหรือ Subscriber ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง คลิปนี้เอา เจดีย์ทองที่ วัดเจดีย์ทองอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมา ฝากพี่ฝากน้องครับผม นี่ครับความสวยงามครับพี่น้อง โอ้ เป็นเจดีย์สมัย เก่าแก่แล้วครับเนาะ เดี๋ยวEPหน้าจะพาท่านผู้ชมไป ท่องเที่ยวกิจกรรมใดหรือไปทำบุญหม่องใดกะ ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Khom MueangUdon นะพี่น้อง สำหรับที่นี่กะ สวัสดีครับ